ไปดีพี่น้องว่าจะพูดทุกคนว่าสองสุวรรณพี่น้องจ๋า มาค่ะกินข้าวเพื่อว่าพี่น้องจ๋า ขาหมูข้าวขาหมูกับ หางหมูทอดกรอบค่ะอ่ะพอ
สวัสดีครับกินข้าวกันเด้อครับเด้อ
นี่ก็อะไรคะ
พะโล้ขาหมูทอด
มาค่ะพี่น้องค่ะมากินน้ำกันนะคะเด้อ ขาหมูพะโล้แล้วก็หางหมูทอด หมูกรอบหางหมูกรอบค่ะ ลุย มาค่ะพี่น้องจ๋ากินปิดๆน้ำกันค่ะ ข้าวขาหมูข้าวพะโล้นะคะ ของกินกับค่ะพี่น้องจ๋าเจียว ซีฟู้ดกินกับค่ะ แล้วกินกับอันขาหมูไอหางหมูค่ะหางหมูกรอบ หางหมูกรอบพี่น้องค่ะ กรอบกรอบ ไม่พอ มาจับนะ เอาไหมหมูกรอบ เอาไหม เอาอยู่ พักให้หน่อยหน่อยเนาะ ด้วยใส่เขาก่อน <coughs> จิ้มซีฟู้ด ไม่เคยกิน เดี๋ยวนี้ กรอบมาก กรอบมากเลย อร่อยมาก มาเรื่องเขาเจ้านะคะ กระตี้เขาเหนียว
เช้า ฉันไปจอดรถลุกมาชะเง้อก่อนเลยเดี๋ยว
ใช่
ของเจ็ด
ทำไม
ก็ขอจะไปเปิดเลยเนาะร่วม
ไว้จอยทำไมอ่ะไว้เปิดทำไม
เอามันไม่เห็นรถ พอไปจอดรถหน้าของเห็นรถเปิดประตูยิ้มไปเลยเขาโอ้ขอโทษเด้อวะ
นี่เปิดของเจ๊งน่ะก็หูว่าเขาขังขึ้น
มันก็ไม่มีคนอยู่
มันไปอยู่ไหนเออจอดไหน
จักมันแล้ว ก็ยิงเนาะ ถอดรองเท้าก็มีถอดไว้เนาะ
จอดข้างใน พ่อจอดข้างใน
เป่าออกมาชะเง้อเลย
โอ้ยอยากเอาประตูที่เรา ผู้หญิงเอาไปไหมน่ะ
ผู้หญิงดู
ผู้หญิงอยู่ผู้ชายออกไป หมู่บ้านนั่นห้องหาใช่ไหมสิไปห้องไปเฮ็ดออกจ้ะ อ่ะ เราเห็นผู้หญิงขี่มอเตอร์ไซค์มา กลางวัน
ตรงไหนกรอบวะ
ในเรื่องค้าง นี่ก็ มีอ่ะมันกรอบข้างนั้นเด็ เอาไปตากแดดเนาะ คุยกันให้ได้สู หกก็ยังอยู่นี่
หาไปลงสักดูพูดเป็น
เจ็บมาได้เขาขอไปอันขาใส่ด้วย
มันไปแล้ว
ถ้าขา
หายเหนื่อยหน่อยก็ต้องซักแล้วยาเนี่ยรีบทำ ก็เคยผักมาเลี้ยงเอาไว้
เอาขาหมูพี่น้องจ๋าแซ่บๆค่ะ
ไม่กินกันกินนี่หมดเลย อันเหลือวาน ว่าแต่มันที่กิน เขาคอยกินนี่หมดคนคนคน ไอ้มองเจ้าของตัวเดียวหมดเลย รักกัน
ไงปุ่น
ผมก็
หก
คือของผมของ
อิ่มนะอิ่มเลย อร่อย พี่น้องจ๋าคลิปหน้าค่ะ เอาพอ คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ได้เพียงเด้อ ให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์ค่ะกดติดตามกดกระดิ่งจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆนะคะ ขาหมูกรอบของเรา